เอ้ยหนุ่มมานี้ดิ
ครับพี่มีอะไรครับพี่สวัสดีครับ
บอกให้นุ้ยด้วยอย่ามาตลก กับ
อ๋อครับพี่นุ้ยมาตลกแล้วครับพี่ อ๋อมาตลกตรงนี้เหรอพี่
ใช่
เอาแล้วจะให้พี่นุ้ยไปตลกที่ไหนนะครับ
นู่นกลับไปตลกข้างบนนู่นไม่ใช่ตลกที่ลานจอด
อ๋อพี่นุ้ยคนเดียวเหรอพี่
มึงด้วย
ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้นุ้ยเชิญยิ้มนะคะที่ขับรถไปจอดที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งค่ะ พอเจอกับน้องรปภ.ที่มาปฏิบัติงาน เลยชวนมาทำคลิปเล่นมุกตลกเฮฮา3 บาท 5 บาท และดูเหมือนว่าหน้าตายของน้องนะคะจะได้รับผลตอบรับเนี่ยเป็นอย่างดีเกินคาดค่ะ เป็นเหตุให้จากคลิปที่1นะคะก็ตามมามีคลิป 2 3 เข้าจนได้โดยคลิปแรกนะคะเป็นการเล่นมุกระหว่างนุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็รปภ.ที่เป็นการถามตอบกันแบบเล่นๆนะคะ เช่น รองเท้าอะไรหายากที่สุด รองเท้าหาย ปลาอะไร2ตัว20 ปลาตัวละ10 บาท และจบที่น้องรปภ.บอกว่าเก่งเหลือเกินไอ้แซดเป็นเรื่องเฮฮากันไปนะคะ
เอ๊ะน้องพี่ถามอะไรหน่อยดิรองเท้าอะไร หายากที่สุด
รองเท้าหนัง
<laughs> รองเท้าหายเว้ย พี่หลุยบ้างพี่หลุยบ้าง
เออเอ้ยปลาอะไรกินลูกตัวเอง
ปลาฉลาม
ปลาใจร้าย
อ่ะแล้วปลาอะไร2ตัว20
ปลาช่อน
นี่ปลาตัวละ10 บาท
แล้วปลาอะไรที่ว่ายจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้
ปลาแซลมอน
<laughs> ปลาไม่มีอะไรทำปลาว่าง
เก่งเหลือเกินนี่ อย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมาให้เขาด่าแท้
และต่อมาค่ะนุ้ยเชิญยิ้มนะคะก็เหมือนจะยังไม่หยุดกวนนะคะพารปภ.นะคะมาทำคอนเทนต์อีกค่ะด้วยการที่มาจอดรถแล้วถามว่าตรงนี้จอดได้ไหมแต่รปภ.บอกว่าตรงนี้จอดไม่ได้ซึ่งนุ้ยเชิญยิ้มนะคะก็งงว่าจะจอดไม่ได้ได้ยังไงคนอื่นก็จอดกันเยอะแยะจบที่เฉลยว่าตรงนี้ที่จอดไม่ได้เพราะว่าคนอื่นไม่ได้ถาม
ได้ที่จอดยังพี่ตุ้ย
ยังเลยครับ
เดี๋ยวถามพี่นะ พี่ไอ
พี่
จอดรถตรงนี้ได้ไหม
จอดไม่ได้พี่
จอดไม่ได้
ครับพี่
เอ้า แล้วทำไมคันอื่นจอดได้อ่ะ
เพราะว่าเขาไม่ถามพี่
อ๋อคันอื่นไม่ได้ถามโอเคขอบคุณมาก เรามาถามไม่งั้นก็ได้จอด
และคลิปสุดท้ายนะคะที่เป็นมุกที่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะเล่นกับรปภ.ตบมุกกันแบบถามตอบอีกนะคะซึ่งถามว่าน้องเมื่อวานนี้พี่ไปเปิดตู้เย็นแล้วบรรลุธรรมเลยเพราะเจอมะเขือเทศพอบ่ายๆเปิดตู้เย็นแล้วเขินแทบแย่เจอกล้วยหอมตอนเย็นๆพี่ไปเปิดตู้เย็นอีกทีนะกระเด็นเลยว่ะเพราะเจอผักแล้วก็พ้องเสียงคำว่าผักนะคะจากนั้นนะคะน้องรปภ.ค่ะก็ตอบว่ากลับไปวันนี้ระวังกระเด็นนะพี่เจอตูถีบไงไอ้แซดไม่ดูเวลาที่จะเล่น
ไอ้น้อง เชื่อป่ะเมื่อวานเนี้ยพี่ไปเปิดตู้เย็นนะบรรลุธรรมเลยอ่ะ
ทำไมอะพี่
เจอมะเขือเทศ แล้วพอบ่ายๆนะพี่ไปเปิดตู้เย็นนะโอ้โหเขินแทบแย่
ทำไมอะพี่
เจอกล้วยหอม <laughs> ตอนเย็นๆนะพี่ไปเปิดตู้เย็นอีกทีนะโอ้โหกระเด็นเลยว่ะ
ทำไมอะพี่
เจอผัก
แล้ววันนี้กลับไปเปิดตู้เย็นระวังกระเด็นนะพี่
เจอผักเหรอ
เจอทีมนี่แหละ
เอ้าถีบทำไมอ่ะ
มีเวลาที่จะเล่นเหรอครับ
โอ้ทำงานโอเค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 
ในขนาดโหน่ง ชะชะช่านะคะก็ไม่ยอมค่ะขอบัฟนุ้ยเชิญยิ้มนะคะด้วยการทำคลิปไปเจอรปภ.คนดีคนเดิมแต่เพิ่มเติมคือน้องรับบทบาทฝากไปบอกนุ้ยเชิญยิ้มว่าอย่ามาตลกกับตู่อยากตลกเชิญไปตลกข้างบนอย่ามาตลกที่ลานจอดรถอย่ามาตลกตรงนี้เสียเวลาทำงานพี่มาตลกเวลางานด้วยไปตลกข้างบนจนโหน่ง ชะชะช่านะคะต้องเดินว่ายออกมาเลยทีเดียวค่ะ
เฮ้ยมานี้ดิ
ครับพี่มีอะไรครับพี่สวัสดีครับ
บอกให้นุ้ยด้วยอย่ามาตลก กับ
อ๋อครับพี่นุ้ยมาตลกแล้วครับพี่ อ๋อมาตลกตรงนี้เหรอพี่
ใช่
เอาแล้วจะให้พี่นุ้ยไปตลกที่ไหนครับ
นู่นกลับไปตลกข้างบนนู่นไม่ใช่ตลกที่ลานจอด
อ๋อพี่นุ้ยคนเดียวเหรอพี่
ด้วย
ผมก็ไปตลกข้างบนเหมือนกันใช่ไหม
นู่นกลับไปตลกข้างบนนู่นไม่ต้องตลกตรงนี้
เสียเวลาทำงานพี่ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะรายงานพี่นุ้ยนะจะบอกพี่นุ้ยให้เขามาตลกกับพี่ ทุกครั้งเลยเหรอครับ
2-3 ครั้งแล้ว
อ๋อเอาให้
ไม่มีเวลาทำงานด้วย
ขอโทษแทนน้องด้วยพี่นะงั้นก็ให้พี่นุ้ยไปตลกข้างบนเนาะตรงนี้ไม่ใช่
ใช่
ที่จะทำการแสดงมาทำเล่นตลกตรงนี้กับพี่นะ
ใช่
นุ้ยคนเดียวใช่ไหมครับพี่
มึงด้วยไปตลกข้างบนไป
ไปทำงานเหรอครับ
ใช่
จะบอกพี่นุ้ยให้
จากคลิปนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยแซวสนั่นนะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกือบโดนแล้วเกือบแล้วโหน่งและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าฮาทั้งบริษัทยันรปภ.เลยบริษัทนี้ งานนี้เรียกได้ว่าขำไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมนึกว่าเป็นเรื่องจริงนะคะที่ไหนได้แกล้งกันขำๆนี่เองถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ